ใจนะครับที่ทุกท่าน ได้มองเห็นโอกาส นะครับแล้วเราก็มาร่วมเป็นครอบครัว เดียวกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เนี่ย ธุรกิจเนี้ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ เรา หัวใจของมันคือเราต้องมีจิตใจที่เราอยากช่วยเหลือผู้คน ถ้าเราคิดอย่างเนี้ยเราจะประสบความสำเร็จ คือการให้เนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่จะส่งผลออกมา สู่ความนั้นใครที่จะเอาเนี่ยจะไม่สำเร็จ นะผมเห็นมาเยอะมากแล้วสำหรับคนที่มาแล้วเนี่ยต้องการ แบบอยากได้อยากมีอยากนู่นอยากนี่สุดท้ายแล้ว คือมันสิ่งเขาเรียกอะไรนะ พอเขามีความคิดแบบนั้นเนี่ย
กระหาย
มันก็จะกระหายเลยฮะมันจะทำให้คนรอบตัวไปฮะสัมผัสได้ ถึงความไม่จริงใจ นึกไหมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะเดินต่อได้ แต่ถ้าทุกคน เรามีความให้เนาะอย่างที่จะให้เนี่ยเราจะมีความสุข นะแล้วพอมันมีความสุขแล้วทุกอย่างมันจะเกิดขึ้น ด้วยตัวมันเองเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันถึงบอกว่าวันนี้ทำไม ผม อย่างที่บอกถึงผมเองไม่ต้องทำอะไรก็ได้แล้วนะแต่วันนี้เนี่ยมันถ้าเราแต่สิ่งที่ผมพูดไงว่าวันนี้เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับผมแล้วใช่ไหมสิ่งสำคัญคือว่าเฮ้ยถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยมีคนที่ เราได้ทำความดีไว้กับผู้คนเนี่ยผมว่าเนี้ยมันมีค่ากว่า
โอ้ย
ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ทุกคนจะทำสำเร็จได้
โอ้ ครับ
นะฮะแค่นั้นเอง
โอ้
ทีนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนนะครับให้สำเร็จนะครับ
สุดยอดเลย
ขอให้มีความเชื่อมั่น
หิ้วคนเข้ามา
<laughs>
<laughs> ขนคนเข้ามา
วันนี้คุณลุง